สวนทุเรียนจังหวัดนครนายก สวัสดีครับ วันนี้พามาชมสวนทุเรียน อยู่ใกล้ภูตะลึงคาเฟ่ เก้าร้อย เมตรนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้อ่างเก็บน้ำห้วยปลือ ห้า กิโล วิวเขาสวยๆอยู่ใกล้ๆด้วยนะครับ นอกจากทุเรียนแล้วเราก็จะมีผลไม้อื่นๆอีกหลายอย่างนะครับ หลักๆก็จะเป็นทุเรียน ทุเรียนประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ต้นนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม สายพันธุ์ มีพันธุ์หมอนทอง หนึ่งร้อยสิบ ต้น พันธุ์ก้านยาว สิบห้า ต้น พันธุ์หลินลับแล สิบ ต้นนะครับ อายุ สามถึงสี่ ปี แล้วก็จะมีเงาะโรงเรียนอีก สิบ ต้น เงาะก็จะให้ผลผลิตแล้วนะครับ มีลิ้นจี่ สี่สิบ ต้น มังคุด สิบ ต้น กระท้อน สอง ต้น มะปราง แปด ต้น กระท้อนกับมะปรางให้ผลผลิตแล้วนะครับ แล้วก็มีมะยงชิดอีก สี่ ต้น ส่วนไม้ยืนต้นนะครับ ก็จะมีไม้สักทองประมาณ เจ็ดสิบ ต้นนะครับ ก็จะปลูกไว้แนวเขตแดนทางด้านหน้ากับด้านข้างฝั่งทางขวานะครับ แล้วก็มียางนาอีก สามสิบ ต้นนะครับ อายุก็ประมาณ หกเจ็ด ปี ส่วนน้ำที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นน้ำบาดาลที่เจาะไว้ทางด้านหลังของสวน คือตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีแท้งน้ำขนาดใหญ่ๆเลยนะครับ ส่วนไฟฟ้านะครับ ก็จะมีไฟฟ้าอยู่ทางด้านหน้านะครับ แต่ว่าเราใช้ระบบของโซลาร์เซลล์นะครับ มีโซลาร์เซลล์แผ่นใหญ่ๆเลยนะครับ ระบบน้ำระบบไฟติดตั้งไว้ครบแล้วนะครับ มีเนื้อที่ทั้งหมด สี่ ไร่กับ เก้าสิบเจ็ด ตารางวานะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จ ราคาขายไร่ละ สองล้านห้าแสนบาทนะครับ โฉนดพร้อมโอนได้เลย พิกัดอยู่ที่ตำบลเขาพระ อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกนะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบาย แยกจากถนนเขาพระวังลีเข้ามาประมาณ สามร้อย เมตรนะครับ วิวเขาสวยๆเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ทางด้านหลังของสวนนะครับ ทางด้านหลังก็จะมีกำแพงล้อมรอบเลยนะครับ ด้านหลังยาวอยู่ที่ แปดสิบเก้า เมตร ทางด้านหน้าก็กว้างอยู่ที่ แปดสิบเก้า เมตรนะครับ เป็นรูปแปลงที่สวย เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเดินชมรอบสวนนะครับ ทางด้านหน้าของสวนนะครับ แล้วก็ด้านข้างฝั่งทางขวาก็คือฝั่งทางด้านนี้ ถ้าเรายืนหันหน้าเข้าหาสวนนะครับ ก็จะล้อมรั้วด้วยรั้วคาวบอยนะครับ สูงสี่ชั้นประมาณเมตรกว่าๆนะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเดินออกไปชมทางด้านหน้าด้วยนะครับ ก็จะมี ทำเพิงไว้หนึ่งหลังนะครับ ไว้เก็บอุปกรณ์เก็บไม้นะครับ แล้วก็ไว้สำหรับ พักผ่อนเวลามาทำสวน ส่วนระบบน้ำก็วางไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ เป็นระบบน้ำแบบสปริงเกอร์ ไว้ทั่วสวนเลยนะครับ สามารถที่จะเปิดน้ำใช้ได้เลย กระท้อนต้นใหญ่มากนะครับ กระท้อน ก็ให้ผลผลิตแล้วนะครับ มะปราง มะยงชิดนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจ อยากจะได้สวนทุเรียนนะครับ สวนผลไม้ที่ปลูกไว้แล้วนะครับ อีกประมาณสัก ปีสองปีก็จะเก็บผลผลิตได้แล้วนะครับสำหรับทุเรียน อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็ประมาณ แปดสิบสี่ กิโลนะครับ ตลาดนครนายก สิบ กิโล แมคโครประมาณ แปด กิโลนะครับ แนวเขตแดนนะครับก็จะมีเป็นรั้วคาร์บอย สูง ประมาณเมตรกว่าๆนะครับ มีทั้งหมด สี่ ชั้น แนวเขตแดนด้านข้างฝั่งทางขวาฝั่งทางด้านนี้ก็จะ มีต้นไม้สักทองนะครับ ร่มรื่นมากนะครับ อยู่ใกล้กับภูเขา น้ำประปาไฟฟ้ามีให้พร้อมนะครับ แต่สวนของเราก็จะใช้ระบบเป็นระบบ โซลาร์เซลล์นะครับ น้ำก็จะเจาะบาดาล ส่วนทางด้านหน้านะครับ ก็จะเป็น ประตูเข้าสวนของเราก็จะทำด้วยสเตท สแตนเลสอย่างดีเลยนะครับ ไม่ขึ้นสนิมนะครับ ทางด้านหน้าติดถนนคอนกรีตสาธารณะใหญ่ๆนะครับ รถสวนกันได้อย่างสบาย ด้านหน้ากว้างอยู่ที่ แปดสิบเก้า เมตร เท่ากับทางด้านหลังนะครับ ส่วนด้านข้างฝั่งทางซ้ายก็คือฝั่งทางด้านนี้ ถ้าหากเรายืนหันหน้าเข้าหาที่ดินนะครับ ด้านซ้ายความยาวลึกอยู่ที่ แปดสิบสี่ เมตร ส่วนทางด้านขวานะครับ ก็คือฝั่งทางด้านนี้ ความยาวลึกอยู่ที่ หกสิบเก้า เมตรนะครับ ร่มรื่นมากเลยนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะนัดชมเข้าดูสวนได้ทุกวันนะครับ ตรงกลาง ทางท่านเจ้าของก็จะทำเป็นทางเป็นถนนวิ่งเข้ามาทางด้านในนะครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็น สวนทุเรียนนะครับ ฝั่งทางด้านที่เรามาก็สวนทุเรียนก็จะปลูกทุเรียนนะครับ แล้วก็ เป็นสวนผสมนะครับ ผสมกับผลไม้หลายๆอย่างที่ได้ กล่าวให้ท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ วิวเขาสวยๆเลยนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะนัดชมเข้าดูพื้นที่ได้ทุกวันเลยนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube TikTok ทางช่อง TP คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ